อาคารคอมเพล็กซ์ที่ประกอบไปด้วยศูนย์การค้าโรงแรมและคอนโดครับควรจะออกแบบอย่างไรบ้างครับ
ครับ คำว่า complex เนี่ยก็แปลว่าอาคารที่มีฟังก์ชันการใช้งานเยอะๆนะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็เป็นอาคาร สูงและอาคารขนาดใหญ่พิเศษอาจจะมีตัวที่เป็นโพเดียมและก็ตัวที่เป็น
อืม
tower ด้วย
อืม
ซึ่งใน ระยะหลังๆเนี่ยก็ไม่ค่อยที่จะมีนักลงทุนไปทำแบบนี้นะครับ
ครับ
เนื่องจากว่ามันมีปัญหาหลายตัว
อืม
นะครับการเสี่ยง นะครับต่อความคุ้มค่าในการลงทุนเรื่องอะไรแบบนี้
อืม
นะครับแต่ทีนี้โอเคถามมานะครับซึ่งอาจจะมีในหลายๆมหาลัยที่กำหนดในโครงการในลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยควรจะต้องแยกนะครับ อาคารชุดหรือคอนโดเนี่ยออกไปเลย เพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็นเมื่อทำขึ้นมาแล้วเนี่ยต้องมีนิติบุคคลอาคารชุดอีกทีนะ
อืม
แต่ทีนี้พอเขายกเลิกอะไรต่างๆที่จะทำเป็นอาคารชุดอาจจะเป็น50 ปีหรือกี่ปี เขาจะทุบทิ้งพังเสียหาย เพราะฉะนั้นทรัพย์สินส่วนกลางก็คือที่ดินเนี่ย
อืม
ที่ดินเนี่ยต้องมาแบ่งกัน
ครับ
แล้วก็อีกตัวก็คือ อาคารชุดอยู่อาศัยเนี่ยนะครับ มันก็ต้องมีที่ว่างไม่น้อยกว่า 30ใน100 ส่วนนะครับที่บอกแล้วนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นศูนย์การค้าหรือสำนักงาน หรือโรงแรมเนี่ยมันก็แค่10 ใน 100แค่นั้นเอง นะครับแต่ถ้าไปรวมกันเมื่อไหร่นะ
ใช่
ตามข้อที่33นะครับที่ว่า ในคำวงเล็บ2เพราะฉะนั้นถ้ามีอาคารที่เป็นอยู่อาศัยรวมอยู่ด้วยเนี่ยเขาว่ายึดตัวที่มากสุดก็คือต้องโดนร้อยละ 30ไปด้วย
30 ครับ
เห็นไหมครับมันก็ไม่คุ้ม ทีนี้ เนี่ยที่ครูบอกว่าถ้าเป็นในส่วนอาคารชุดอยู่อาศัยหมดสภาพเนี่ยพื้นที่ ส่วนแบ่งที่ดินอื่นเนี่ยในศูนย์การค้าหรือในตรงเนี้ย
ครับ
โรงแรมเนี่ยก็โดนแบ่งไปด้วยนะทีนี้มันบริหารจัดการยากมาก
อืม ครับ
ทีนี้อาคารชุดอยู่อาศัยถ้ามีห้องพักตั้งแต่80หน่วยขึ้นไปเนี่ยแน่นอนต้องทำรายงาน EA
อืม
หรือ อาคารพื้นที่อาคารตั้งแต่ 4,000 ตารางเมตรก็ต้องทำรายงาน EA งั้นทำเฉพาะอาคารชุดครับมันจะง่ายกว่าค่าใช้จ่ายไม่แพง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนู้นเนี่ยมันไม่เกี่ยวนะคือคนหลายคนเนี่ยมาเข้าใจว่าถ้าเป็นอาคารขนาดใหญ่พิเศษนะครับฟังให้ดีนะครับ หรืออาคารสูงเนี่ยต้องทำรายงาน EA ไม่ใช่นะครับ แต่ถ้าเป็น โรงแรมหรืออะไรแบบนี้มันดูที่ว่าพื้นที่
ครับ
เช่น80ห้องอพาร์ตเมนต์ก็เหมือนกันหอพักก็เหมือนกัน80ห้อง นะครับ
อืม
หรืออาคารชุดเนี่ย80ห้องหรือมีพื้นที่ตั้งแต่ 4,000 ตารางเมตรอันนั้นทำรายงาน EA
ครับ
แต่ถ้าเป็นอาคารอย่างอื่นเช่นศูนย์การค้าหรืออะไรต่างๆเนี่ย ถ้า ไม่ได้สร้างอยู่ใกล้อุทยาน
<chuckles>
ประวัติศาสตร์หรือไม่ได้สร้างอยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือป่าสงวนหรืออะไรแบบนี้
ครับ
ไม่ต้องทำรายงาน EA ครับเนี่ยมันเข้าใจผิดกันเยอะ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ไม่ต้องทำรายงาน EIA ทีนี้อาคารศูนย์การค้าหรืออาคารสำนักงาน
อืม
ถ้าไม่ใช่อาคารสูงที่ครูบอกแล้ว ไม่ต้องทำรายงาน EIA
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นที่ว่างตรงนี้มัน อาคารศูนย์การค้าเรื่องแบบนี้ที่ว่างแค่10%แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็สามารถที่จะ กันพื้นที่ได้ก็แยกเป็น คนละ นิติบุคคลกัน
อืม
หรือคนละบริษัทพูดง่ายอันนี้บริษัทนี้บริษัทนี้
ครับ
แต่ไม่ต้องมีกั้นรั้วสามารถ ทางเดินเข้าหากันได้หรืออะไรได้
อืม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งในส่วนของ พื้นที่หรืออะไรต่างๆ ที่จะต้องแยก เช่นที่จอดรถหรืออะไรแบบนี้
อืม
เป็นการคิดคำนวณของศูนย์การค้าหรือสำนักงานอันนั้นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ครับ
อาจจะอยู่รวมกันได้ตรงนั้น
อืม
นะครับโรงแรมเท่าไหร่อ่ะ
อืม
ก็แยกดีกว่า อีกตัวที่ต้องแยกชัดเจนก็คือว่าอาคารชุดเนี่ยต้องแยก
ครับ
เพราะฉะนั้นเขามาจอดแล้ว ไม่มีที่จอดหรืออะไรต่างๆ ที่ไปต้อง ปนกับศูนย์การค้าหรืออะไรแบบนี้มาศูนย์การค้ามาจอดค้างคืน
อืม
ที่ในส่วนของที่จอดรถของอาคารชุดเนี่ยอันนี้ไม่ได้เลย
ครับ
นะครับ เห็นไหมครับว่าตรงเนี้ย ในการกำหนด อะไรต่างๆ ตรงเนี้ยนะครับ สำคัญ นะครับ แล้วก็โอเคอาคารพวกนี้ นะครับ ถ้ามันเป็นอาคารขนาดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงานหรืออาคารชุด นะครับ ถ้าเป็นอาคารขนาดใหญ่นะครับ ต้องโดนบังคับด้วย กฎกระทรวงกำหนดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการและทุพพลภาพนะครับ
ครับ
ซึ่งฉบับที่2เนี่ยกำหนดแล้ว นะครับ ส่วนโรงแรมเนี่ยแน่นอนมัน
อืม
โดนบังคับเพราะเป็นอาคารสาธารณะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เท่าไหร่ศูนย์การค้าเหมือนกันนะครับ ก็ต้องมีกฎหมายตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือครูบอก guideline นะครับ ในส่วนที่มันเป็นเรื่องของกฎหมาย เพราะฉะนั้นในการกำหนดโปรเจกต์เรื่องอะไรต่างๆต้องดูนิดนึง ในความเป็นไปได้นะครับอย่าให้มันปนกัน
อืม
โอเคครับ
ได้ครับ